道を歩き出す二人がいる。いつもそばにいる人の何もかもがわからない。平凡に飽きてるのに未来のことどうするつもり。見えないロマンに疲れたら好きに似たレモン缶で手探りの明日に飽きたならここへおいで、目の前にいる。ハート触らせてあげる。私で確かめなよ。あなたのハートも見せて。雪の力輝けば。
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ยังใช้ไม่ได้
เฮ้ย
เบาเกินไปออกแรงอีกนิดนึงสิ กดเข้าไปกดเข้าไปอีก
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรสักนิดนึงเลยกดดังๆขึ้นไปอีกสิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
คุณเปโดรค่ะ
หาคุณเฮเลน
มาบ่อยจริงนะแม่เนี่ย
นี่คุณเปโดรไปนั่งรถกินลมกันเอามะ
หานั่งรถกินลมเหรอครับแต่ว่า ผมจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ไม่ได้นะไม่ได้ยังฝึกพลังนี้ไม่เสร็จเลยอ่ะกดเข้าไปกดเข้าไป
เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ชอ
เฮ้ย
ทาร์จังไปนั่งรถเล่นกันไหมจ๊ะ
ไปสิแต่ผมต้องซักผ้าตากน้ำล้างส้วมหาอาหารเกี่ยวหญ้ามาซ่อมหลังคาเสร็จแล้วถึงจะไปได้นะจ๊ะนะ
โถเอ้ยใครจะไปรู้ว่าหมดนั่นคุณจะทำเสร็จเมื่อไหร่กันล่ะ
บ้านนี้ไม่มีใครเขาว่างงานเหมือนเธอนี่ยะมาทำไม
อยู่กันพร้อมหน้าเชียวนะ
อืม
ฉันไปลาดตระเวนรอบดึกมา มีธุระให้ช่วยหน่อยได้ไหมล่ะฮะ
นี่อานาเบเบ้หิ้วใครมาแล้วนะ
กลางทางขึ้นเขาอยู่คิมันจาริน่ะมันเป็นภูเขาหินใช่ไหมล่ะ ฉันเจอเขาตกลงจากหน้าผาสลบไปช่วยพยาบาลเขาสักพักหนึ่งได้ไหมฮะ
ฉันว่าขุดหลุมฝังเลยดีกว่ามั้งฮะ
เกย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 
โอ้ฉันยังไม่ตายนะจะบอกให้ ตอนเพชรจะเป็นของใคร ในตัวของเขาอาจจะมีอะไรหักก็ได้นะเปโดรอุ้มเขาไปนอนหน่อยสิ
ครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับป้าป๋า
เออเออเออเฮ้ยกระเป๋าใบเก็บของฉันอยู่ที่ไหนอะ
กระเป๋า ใบนี้เลย
เฮ้ยเอามาให้ฉันเร็วๆหน่อยคงไม่มีใครเปิดดูข้างในอย่างนั้นใช่ไหม
เออไม่ได้ดูหรอก
ไม่ได้ดูจริงๆนะเงื้อเร็วเข้าเปโดร
ครับ
อืมสงสัยในกระเป๋านั่นน่ะจะต้องมีของสำคัญใส่ไว้แน่ๆเลยแหละเนอะ
ของสำคัญที่ทำให้คนอื่นเห็นไม่ได้คงจะเป็นของของแบบเนี้ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแน่ๆเลย
นี่เนี่ยไม่มีทางหรอกคิดว่าบ้านี่
อืม
เอาละฮะพักให้สบายนะครับ ผมจะฝึกคาราเต้สักหน่อยหนึ่ง คาราเต้ก็มีวิชากดจุดเพื่อรักษาเหมือนกันนะครับ อ๋อผมผมจะไม่ทำอะไรสักหน่อยเลย
ทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียวก็แล้วกันนะ
งั้นนอนนะพ่อป๋าเค้งซะนะ
จุย ดู ยังอยู่ เดี๋ยวเออ
ฉันเห็นแล้ว
เย้ย
ฉันก็เห็นแล้ว
ที่ว่าเห็นเห็นอะไรเหรอ
เห็นเพชรนะสิ
ดูจากเหตุการณ์แล้วฉันว่าตาแก่นั่นน่ะคงจะไปค้นพบแหล่งแร่เพชรบนภูเขาหินแน่เลยนะ
แถวนั้นน่ะอาจจะมีสายแร่เพชรอยู่ละมั้งใช่ไหมะ
สายแร่มันเป็นอะไรเหมือนสายไฟไหม
อ่ะมันก็คือชั้นหินที่มีแร่เพชรรวมกันอยู่มากๆนะสิคะ เออคุณเปโดรคงเข้าใจนะคะผู้หญิงน่ะหลงเสน่ห์เพชรด้วยกันทั้งนั้นทุกคนเลยค่ะ
เออก็คนอย่างนั้นละมังครับ
ถ้าพบสายแร่เพชรเราก็จะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีในพิธีแต่งงานนะคะฉันจะใส่ชุดเจ้าสาวประดับเพชรร้อยเม็ดและเจ้าบ่าวของฉันก็แน่นอนเลยค่ะว่าจะต้องเป็น
เอ๋ย จูจู
จูจูว้ายนี่แน่ นี่
เพชรที่ว่าเนี่ยจึงมันก็แค่หินที่แข็งกว่าหัวผมเท่านั้นอย่างนั้นใช่มาฮะ
อืมทาจังพูดถูกแล้วฉันก็ไม่สนใจเพชรหรอกนะ ขอฝันมั่ง <laughs> หล่อซะไม่มี
ไม่สนใจจริงๆเหรอ
ตาแก่นั่นนะคงจะไม่ยอมบอกง่ายๆหรอกว่าเขาเจอเพชรตรงไหนของภูเขาหินนั่นนะ งั้นเราก็ทำอาหารดีๆไปบำรุงเขาหน่อยกันละกันนะจ๊ะทาจัง ไปหาเครื่องปรุงอาหารมาสิ
ครับ
อุ๊ยตายคุณเจนทำอาหารเป็นด้วยเหรอคะ
โอ้ยอย่ามาดูถูกกันนะยะ เอาล่ะแต่แก่ที่อ่อนแอนะให้กินซุปผักละดีที่สุดเลย
อ่าถ้าเป็นซุปผักแล้วก็ฉันมีสูตรที่มั่นใจว่าอร่อยฉันจะทำให้เขากินเองก็แล้วกัน
อ๋อไม่ต้องแสดงน้ำใจขนาดนั้นหรอกแย่เธอน่ะ
นี่เจนฉันทำเพื่อล้วงความลับเรื่องแหล่งแร่เพชรนั่นต่างหากเธอไม่เกี่ยวนะ
ก็ฉันจะเป็นคนล้วงเองน่ะทำไม
นี่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะได้รู้อย่ะ
เขาจะต้องบอกฉันต่างหากอะยะ
ไม่ใช่บอกฉันย่ะ
หุบปากนั่นเด็กน้อยนี่แน่
นี่ทำไมเลยยะนางหมูแก่
โสโครกนี่แน่นี่แน่
ต้องรักษาความสงบสุขของป่า
น้อยเธออย่ามายุ่งกับฉันนะนี่
นี่งั้นเรามาแข่งกันทำสิว่าซุปของใครจะอร่อยกว่ากัน
ใครชนะแล้วก็จะต้องเอาซุปของคนนั้นไปให้ตาแก่กินนะ
ตกลง
อืมเวรกรรม
แข่งเรานี้ฉันชนะแน่ซุปของเจนไม่ได้ตั้งไฟสักหน่อย
แย่แล้วฉันเคยแต่ดูเขาทำซุปอยู่ห่างๆเป็นแต่กินเก่งเท่านั้นนะทำเป็นสมัยไหร่เรา
ต่อไปนี้ขอแนะนำคณะกรรมการหกตัวก็คือสิงโตเสือชีต้าเสือพูม่าฮิปโปแรดและหมูป่าทั้งหมดรวมเป็นหกตัวนะครับ เอเดคิจิเอาซุปที่ทั้งสองคนมาให้กรรมการชิมหน่อยสิอ่ะมาแล้วมาแล้วรีบเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
กิ๊กอ่ะ
แค่ดูก็ตัดสินได้แล้วนะ
ซุปคุณเจนน่ะยังดิบอยู่เลยทำผิดตั้งแต่ต้นแล้ว
สิงโตชีต้ากับพูม่าจะชิมซุปของเฮเลน ส่วนฮิปโปแรดและหมูป่าจะชิมซุปของเจนแล้วมาตัดสินกันนะ เอาละเชิญชิมได้เลย การแข่งครั้งนี้เจนชนะขาดลอย
เฮ้ยทำไมกรรมการถึงไม่กินซุปของฉันล่ะ
ฉันชนะไม่น่ากังวลให้หน้าแก่เลย
โทษทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
เข้าใจละสิงโตชีบ้ากับพูม่าเป็นสัตว์พวกเดียวกับแมวลิ้นแมวไปถูกกับของร้อนๆมันก็เลยไม่ยอมกินนะสิ
เกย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 
อ่ะเชิญทานค่ะ
ไม่กิน
โธ่
คุณลุงคะคุณลุงชื่ออะไรคะบอกหน่อยได้ไหมคะคุณลุงคะ
ฉันชื่อเจอรี่
เออนี่คุณลุงเจอรี่คะพักอยู่ที่นี่ตามสบายเลยนะคะจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ก็ได้จะอยู่ไปจนตายเลยก็ไม่ว่าค่ะ
ที่นี่บ้านฉันนะแย่หล่อนอย่ามาพูดเรื่อยเปื่อยนะ
นี่คุณลุงเจอรี่ค่ะหินที่ส่องแสงได้เนี่ยคุณลุงพบมันที่ไหนเหรอคะ
น้อยได้จะมาหล่นอยู่แถวไหนคะบอกหน่อยนะคะคุณลุง
ถ้าบอกแล้วก็เดี๋ยวจะยอมไปของคุณลุงฟรีๆเลยนะคะ
โอ้
หน่อยแน่หมั่นไส้นัก อืมคุณลุงขอสนใจจูจู
จุย
นี่อยู่แถวไหนเลยคะ ว่าไงคะ บอกสิคะ
เจอที่ไหนคะ
บอกสิบอกมาเลย
บอกมานะ
ฉันสบายดีแล้วจ้าต้องลาก่อนไม่อยู่แล้วโอ้ย
อย่าฝืนเลยค่ะอยู่ก่อนค่ะ
อยู่ก่อนดี
บอกมานะ
บอกบอกบอก
อยู่ไม่
บอกให้บอก
เออ
ตาแก่นั้นเป็นยังไงบ้างเหรอฮะ
ตาแก่นั่นน่ะดื้อกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
แบบเนี้ยต้องทำสงครามยืดเยื้อแล้วล่ะ
ฉันไม่เกี่ยวนะฉันจะกลับละ
ยังกลับไม่ได้
เย้ย
คุณเป็นคนพาตาแก่คนนั้นมาต้องรับผิดชอบไปตลอดงานจะไปได้ไง
กึกกือ
ผมคนเดียวที่ไม่เกี่ยวจริงๆนะครับ
ทาร์จัง
เด้อ
ถ้ามีเพชรแล้วก็จะใช้มันคุ้มครองป่าให้สงบได้นะรู้หรือเปล่า
ใช้เพชรคุ้มครองป่าเหรอเออเอ้ยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเอาเพชรมาทำรั้วล้อมป่าอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้โธ่เอ้ยแบบนั้นต้องใช้เพชรมากขนาดไหนกันเล่า
งั้นก็เอาเพชรมาทำเกราะใส่ให้พวกสัตว์ทุกตัวอย่างนั้นใช่ไหมฮะอืม
เกราะเพชรเหรอ วับเชีย ของแบบนั้นทำได้หรือเปล่า ถ้าเอาเพชรไปขายก็จะได้เงินเยอะแยะเอาไว้จ้างพนักงานดูแลป่าทาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยยังไงล่ะมีลูกน้องไม่ชอบเหรอ
อืมเข้าใจแล้วถ้าทำเพื่อพวกสัตว์ผมคิดว่าผมจะช่วยนะ
ถ้าอาจารย์ไปผมก็จะไปด้วยนะครับ
ได้คุณเปโดร
ถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะช่วยกันแล้วกันนะแต่ว่าถ้าเจอเพชรแล้วก็ฉันจะเอาเม็ดเดียวเท่านั้นเองจะใช้ไปค่าเดินทางฝึกฝีมือนะ
ให้เม็ดเล็กที่สุดเม็ดเดียวนะได้ป่ะ
โอ้โห
ถ้างั้นก็ตกลงตามนี้นะ ทีนี้ก็ต้องเฝ้าตาแก่นไว้ให้ดีก็แล้วกันเข้าใจนะทุกคน
งับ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 ไม่ถึง งับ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 กัดไม่ถึง อย่างนั้นก็ต้อง กระดึบ กระดึบ ไปแบบเลื้อย บุ้ง กระดึบ กระดึบไปเงี้ยดึบดึบดึบ ดึบ
ทีนี้จะทำยังไงทำไมปล่อยให้ตาแก่มหาสมบัติหนีไปได้
เฮเลนก็เฝ้าดูอยู่ไกลๆไม่ใช่เหรอต้องโทษตัวเองด้วยสิ
อืมมันก็ใช่หรอกนะ
ฉันคงหมดหน้าที่แค่นี้แล้วล่ะนะ
จบใกล้ๆแบบนี้ได้ยังไงกันไม่ได้เด็ดขาดอนาเบเบ้คุณต้องนำทางมาเป็นหน้าที่สำคัญนะแล้วคืนนี้พักบ้านฉันกินข้าวสองมื้อจ่ายมาหมื่นดอลลาร์ไม่งั้นไม่คุ้มไม่ยอม
หมื่นดอลลาร์เชียวแถมมาค่าตัวตาแก่นะซะอีกนะเนี่ย
ไปกันเถอะทาร์จังขึ้นรถแล้ว
ครับ
หน่อยแน่มังอ่อยขึ้นมาเหยียบบนตัวฉันได้ยังไงนี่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 บังอาจบังอาจบังอาจตบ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 
อ้าวออกเดินทางได้
ฉันเก็บตาแก่มาจากภูเขาหินโน่นยังไงล่ะ
ใกล้จะถึงแล้วล่ะสิอ้า
โอ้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 
โถยางแตกซะแล้ว แย่จังเลยไม่ได้เอายางอะไหล่ติดมาด้วย
ทำไงดีล่ะเนี่ย
ก็ต้องปะยางตรงที่เป็นรูแล้วก็เป่าลมเข้าไปมันก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ
แค่นั้นผมจัดการเองได้นะ อุ้ยเข็มตำมืออุ้ย
ช่างมันเถอะนะป่ายางให้เสร็จแล้วกัน
เสร็จแล้วก็ต้องเติมลมนะ
ยอดเลยยางพองขึ้นมาแล้วล่ะ
จะรู้ว่าเหม็นอะไรตุยๆนะเนี่ย
ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ
อึบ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 พลัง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 อึบอึบอึบพลังลม
เนี่ยเหรอ
ว้าย
โอ้ย
เออ
ทำอะไรไม่รู้จักความพอดีซะบ้างเลยเธอนี่จริงๆนะ
ดิเมื่อไม่มียางก็ต้องเดินไปลูกเดียวแล้วล่ะแบบเนี้ย
แย่จริงๆเลยพวกทาร์จังนี่นะ
ดูเหมือนมันจะนัดไปไหนกันก็ไม่รู้นะ
ตามไปดูกันมา
อืมอืม
อ้ายยังไม่ถึงอีกเหรออนาเบเบ้
เดินไม่ไหวแล้วนะ
ใจเย็นๆถึงแล้วล่ะฉันเก็บตาแก่ไปจากตรงนี้แล้วนะฉันจำได้
นี่นี่
แล้วตอนนี้ตาแก่อยู่ไหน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 อะฮะคุณลุงคุณลุงค่ะ
อยู่ไหนคะ
อยู่ไหนคะคุณลุง
คุณลุงค่ะ
เนี่ยเราบอกว่าเหนื่อยนะไม่จริงละมั้งเนี่ย
ไหนล่ะ
ไหนล่ะไม่เห็นเจอตาแก่นั่นเลยอะ ฮะอะไรอะ อุ้ยสิวอันนี้มาจะ
ของตาแก่แน่ๆเลย อย่างนี้ก็แปลว่า
ตายแล้วทำสิวตกไปซะแล้วสิเราจะอุ๋ย
อ๋ออยู่นั่นเองคุณลุงเจอรี่ค่ะ
ชยโยเจอจะได้นะคะ
โอ้ยเห็นซะจนได้นะเนี่ย
คุณลุงเจอรี่พวกเราอะนะคะมาตามด้วยความเป็นห่วงค่ะ
คุณลุงทำสิวตกเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นทางไหนคุณลุงบอกทางขึ้นหน่อยสิคะคุณลุง
เรื่องอะไรจะบอกอ่ะฉันรู้นะว่าเธอต้องการอะไรให้อยากจะขึ้นมาก็หาทางปีนหน้าผาขึ้นมาเองสิเฮ้อ
หน่อยของมันต้องขึ้นแน่อยู่แล้วล่ะแต่จะขึ้นไปยังไงกันล่ะ
ถ้าจะค้นหาถนนก็เสียเวลาเป็นวันเชียวล่ะ
น่ะสิ่งสำคัญอยู่ที่การขึ้นอ่าทาจังสิวนี่ไงอ่ะ
หมัดเหรอ อ่าเอเตคิจิคงจะคันอย่างนั้นใช่ไหมจะหาหาหมัดให้หาหมัดหาหมัด
หาหมัดเอเตคิจิไปทำไมกันเล่า
อ่านี่ฉันเข้าใจผิดเหรอ
ไอ้นี่จะหากว่าสิวเนี่ย
ไอ้เจ้าหัวเนี่ยมันตื้อจริงๆฮะตามมาถึงที่นี่จนได้มีหนำซ้ำเรายังทำสิวตกลงไปอีกแล้วจะทำยังไงดีเนาะเรานะเรา
สิวอยู่นี่ไงล่ะคะตะแด
เฮ้ยขึ้นมามาได้แล้วล่ะเนี่ย
ท่าทางคุณลุงก็แข็งแรงดีนี่ไม่เห็นจะป่วยตรงไหนเลยยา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 ย
เฮ้ยตกลงมาซะแล้วนะผมมันอยากหลับเองนี่นะจะมาแค้นที่ฉันหนีมาได้ยังไงกันล่ะ
เสียเส้นหมดเลยอีกก้าวเดียวก็จะขึ้นไปได้อยู่แล้ว
เฮ้ยจะเอ้ยจะ โอ้ยถึงขนาดทำบันไดขึ้นมาเองเลยแล้วเนี่ยหืม
อุ้ยถูกต้องค่ะ
อ่าฉันโดนใช้สร้างขึ้นมานะสิ
ถูกแล้ว
ฉันแพ้พวกเธอแล้วนะงั้นฉันยอมให้พวกเธอมาขุดเด็กก็ได้แต่ว่าฉันให้ส่วนแบ่งคนละก้อนเดียวนะเข้าใจมะฮะ
ขี้ตืด
ไหว
ก็ได้ก้อนเดียวก็ได้ยังดีกันไม่ได้
ตอนแรกคนที่เป็นต้นคิดว่าให้เอาคนละก้อนคือเจนนั่นแหละเออ
พูดมากนักนี่
เออ ถ้าพวกเธอคิดว่าหาเดี๋ยวเดียวก็เจอเพชรแล้วก็คิดผิดถนัดเลยนะเช่นคิดว่า ในหินก้อนนี้มันมีเพชรนะนะพอพอทุบดูมันก็กลายเป็นอะไรไหมเป็นอนุทินหรือไดอารี่นะ อย่างหินใหญ่ขนาดนี้คือว่าจะมีเพชรนะอาจจะเจอยางรถยนต์ก็ได้จึกจึกกระจือยจือยนี่เห็นมันเป็นแบบนี้
นี่อย่ามาหลอกลวงเลยนะคุณรู้ใช่ไหมว่าสายแร่เพชรมันอยู่ตรงไหนฮะตะแก
แต่ค้นพบสายแร่แล้วก็ฉันจะไปขอสัมปทานเป็นเจ้าของของตัวเองซะเลย
จริงด้วยสินะเอาล่ะทุกคนอย่าชักช้าเริ่มหาเพชรกันเลย
แปลว่าถ้าฉันพบสายแร่ก่อนมันก็เป็นของฉันคนเดียวละสิเนี่ย
สลักไดยะเหรอ
คุณเปโดรทางนี้ค่ะทางนี้ดูเหมือนแถวนี้จะมีนะคะ
ครับ นี่ เฮ้ย
สกัด
ทาร์จัง
อื
นั่นอะไรอ่ะ
สลักอักษรยะตัวใหญ่ไดยะ
เขาให้ขุดหาเพชรไม่ใช่สลักอักษร
อ้าวไม่เข้าใจ
เฮ้ย เฮ้ย เออนะพวกมันกำลังหาเพชรกันอยู่นั่นเองเห็นหรือเปล่า
งั้นเราหาบ้างสิ
อย่าเพิ่งให้พวกมันขุดไปถ้าเจอเพชรเราค่อยแย่งทีหลังตามฟอร์มของเรา
เออจริงนะแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วย
ใช่ฉลาด
ไม่เห็นมี
ไม่มีตอนนี้ล่ะ
ไม่มี
เจอแล้วเจออีกแล้ว วิ่งได้อื้อเลยเยอะแยะไปหมด
อ่ะนี่นี่นี่ขอดูหน่อยสิคะ
มือโปรสักอย่าง
ฉันน่ะไม่ยอมแพ้หรอกนะ
หาไม่เป็นไม่มีทางเจอหรอก
โอ้ยไม่เจอแล้วสักเม็ดเดียว
ผมก็เหมือนกันนะครับ
ไม่รู้จะขุดหาสวรรค์วิมานอันใดหนอ เออเออจริงสินะถ้าคุณจะขุดเพชรเพื่อคุ้มครองสัตว์นี่นาจริงมะฮะ
เฮ้ยโอ้ย มันนั่งขุดเพชรอย่างเงี้ยมันบ้าสิ้นดีเลย
น้องสาวหาเพชรได้เยอะหรือยังจ๊ะ
นี่ทุกคนหยุดกันทำไมฮะรีบขุดหาเพชรเร็วเข้าเซ่แล้ว
มันไม่เจอสักทีเนี่ยถอด
เจ็บนะอย่า ฉันเจ็บนะ
นี่อะไร
นี่
เอาเพชรทั้งหมดมาให้พวกเราเหนียวแน่แล้ว หยุดนะ
โอ้โหถ้าทำอะไรโง่ๆแล้วก็เดี๋ยวไดนาไมต์เนี่ยมันจะระเบิดตูมเข้ามาทันที
<laughs> วันนี้นะเป็นวาระสุดท้ายของทาร์จังอย่าดูถูกฉันนะคราวนี้ดู
เฮ้ย
ทาร์จังพันช์ หมัดของฉันจะทำให้หินแหลกได้หัวของฉันก็ทำให้หินแตกได้ยังคิดจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอฮะหืม เฮ้ย จีโปด
เพชรที่ได้เจอแล้ว
เพชรเพชรเพชร
ของฉัน
ตัวเองจริงๆเลย
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้ ไปหยุด
เจ้าแกเอาเพชรมาให้เราซะดี
ๆถ้าไม่ให้เราจะทำแบบนี้
อย่านะ
ไม่ให้นะถึงจะตายฉันก็ไม่ให้เด็ดขาดเลย
งกจริง
ชีวิตคนกับเพชรอันไหนสำคัญกว่ากันแน่ฮะ ถึงฉันจะอยากได้เพชรฉันก็จะหาเอาใหม่ได้แต่ชีวิตคนอ่ะมีเพียงชีวิตเดียวเท่านั้นนะตาแก่นะคิดดูให้ดี
อ๋อเจน ฉันจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะอุตส่าห์หาเพชรได้เยอะไม่ควรจะเอาให้เจ้าพวกนี้มันหลอกนะมันคนไม่ดี
หุบปากนะอ้าวส่งมาเร็วๆเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย เข้าใจแล้วอยากได้ก็เอาไปเลยอ้าวอืมนี่ โอ้ย
โอ้ยเพชรเยอะแยะไปหมดเลย
รวยแน่คราวนี้
เฮ้ยเฮ้ยหลุดไปแล้วยุ่ง
ตอนนี้ละ ทาร์จังคิก
เย้ยโอ้ย
หมดเรื่องราวสักทีนะแต่อ้าว
ของฉันของฉันของฉัน
เอามาดิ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 
ฉันหาแต่เออโถ่เอ้ย ได้แต่ว่าจะระเบิดอยู่แล้วนะโอ้
จะทำอะไรเนี่ยฉันจะเก็บเพชรไปหมดเลยจะกลับไปไหน
ไดนาไมต์กำลังจะระเบิดอยู่แล้วนะรู้หรือเปล่าวะ เออ
อ๋องั้นเพชรก็โดนระเบิดด้วยแล้วสิเนี่ย เฮ้ยด้วยความงกเพชรฉันจะเอาเพชรไปเป็นค่าฝึกวิชา
เบ้ ฮะ อะไร
ย
อานาเบเบ้
ฮะ
เศษเสื้อผ้าของอานาเบเบ้เออ อานาเบเบ้ อานาเบเบ อืม
ต่อไปขอเชิญญาๆเข้าไปจุดธูปค่ะ เชิญ หืม
เอ๊ะ
อืม
นั่นใครมาน่ะ โอ้โห นั่งเบนซ์มาเชียร์
โอ้โหประกายวาววับ โอ้โหรองเท้าใหม่
จัดงานศพยังทำไมกันน่ะฮะเจน
คุณยังมีชีวิตอยู่เหรอ
ใช่แล้วยังแข็งหล่อเหลาอยู่เหมือนเดิม ตอนนั้นน่ะนึกว่าจะตายซะแล้วจริงๆนะ แต่ตอนที่ระเบิดนั่นน่ะบังเอิญหินแตกเป็นหลุมแล้วฉันก็หล่นลงไปเลยรอดตายอย่างมหัศจรรย์นะสิ แล้วที่นั่นฉันก็ได้พบ
อืม
เออชัยโย เจอสายแร่เพชรจนได้ <laughs> เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละตอนนี้ฉันก็เลยกลายเป็นมหาเศรษฐีรวยที่สุดในแอฟริกา
เจ็บใจนัก